แรงงานแท็กสองที่จะเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลให้แจ้งกรมการจัดหางานก่อนเดินทางไปทำงานด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง และล่าสุดสถานทูตแจ้งเขตปิดทหารเพิ่มเติมมาอีกห้าแห่ง ใครที่อยู่ในพื้นที่นั้นต้องรีบย้ายออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ผมเอาข่าวมาจากเว็บไซต์กระทรวงแรงงานนะครับที่ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการแสดงความเสียใจแรงงานที่เสียชีวิตในอิสราเอลพร้อมกำชับทูตแรงงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าแรงงานไทยที่เสียชีวิตหนึ่งรายจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลว่าผมและผู้บริหารกระทรวงแรงงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยส่วนกรณีที่ผู้เสียชีวิตทางกระทรวงแรงงานได้ให้มีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นกระแสว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปิด ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้แต่ทำไมคนงานไทยคนนี้ถึงเข้าไปทำงานในพื้นที่ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงขอตรวจสอบกับหน่วยงานพีบ้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของแรงงาน แรงงานไทยเป็นประเทศหนึ่งที่พีบ้าเป็นผู้ดูแลเราก็ต้องตรวจสอบอย่างชัดเจนว่าที่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนั้นไม่ใช่เกิดจากการที่ยิงระเบิดเข้ามาซึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุจากระเบิดที่ตกค้างและระเบิดขึ้นมาส่วนรายละเอียดทั้งหมดท่านปลัดกระทรวงแรงงานและท่านอธิบดีกรมการจัดหางานจะทำการตรวจสอบรายละเอียดต่อไปตามขั้นตอนนะครับ ก็ถ้าจะแปลไทยเป็นไทยตอนนี้ก็คือทางกระทรวงแรงงานถามไปยังพีบ้านะครับว่าคนงานคนไทยคนนี้ไปอยู่ในจุดนั้นได้ยังไงทั้งที่เป็นจุดที่ไม่อนุญาตให้แรงงานไทยไปทำงานนะครับ และนายพิพัฒน์ได้กล่าวต่อว่าล่าสุดผมได้รับทราบรายงานจากนายกิติธนาศรีสุริยะอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลว่าในวันที่ สิบสอง ตุลาคมได้รับแจ้งการเสียชีวิตของแรงงานไทยอย่างไม่เป็นทางการจากหน่วยงานพีบ้ารวมทั้งแหล่งข่าวท้องถิ่นว่าแรงงานไทยที่เสียชีวิตทราบว่าเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้เสียชีวิตในคิบบุตซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากระเบิดกระสุนที่ตกอยู่ในบริเวณที่ทำงานในไร่แอปเปิลทั้งนี้ฝ่ายแรงงานได้ตรวจสอบข้อมูลแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเว็บไซต์ของพีบ้าพบว่าผู้เสียชีวิตเดินทางไปทำงานอิสราเอลด้วยตัวเองช่วงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหากมีการยืนยันอย่างเป็นทางการรัฐบาลอิสราเอลสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับทั้งนี้กระทรวงแรงงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่อิสราเอลกระทรวงแรงงานจะติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดและดูแลพี่น้องแรงงานไทยอย่างดีที่สุดนะครับ ก็สรุปแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับแรงงานรายนี้น่าจะเป็นคนงานแท็กสองนะครับ เป็นการเดินทางไปทำงานด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านกรมการจัดหางานหรือว่าไม่ได้รับอนุญาตนั่นแหละ ทำไมเชื่อว่าเป็นคนงานแท็กสองเนื่องจาก ตามข้อมูลของหน่วยงานพีบ้าพบว่าเขาเดินทางเข้าอิสราเอลในช่วงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งช่วงนั้นน่ะทางหน่วยงานพีบ้าไม่ออกวีซ่าให้กับคนใหม่หรือว่าคนที่ไปเส้นทางด่วนแล้วนะครับดังนั้นรายนี้น่าจะเป็นคนงานแท็กสองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พอไม่ได้แจ้งผ่านกรมทำให้กรมไม่ได้ตรวจสอบพื้นที่ที่เขาไปทำงานนะครับ ทำให้รายนี้ไปทำงานในเขตพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องถามหน่วยงานพีบ้านะครับว่าทำไมอนุญาตให้แรงงานไทยไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงได้นะครับทั้งตัวล่ามเองทั้งตัวบริษัทจัดหางานอิสราเอลเองนะครับน่าจะต้องร่วมรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นช่อง Lungnoi แจ้งแบบนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการชะลอการเดินทางนะครับแรงงาน T สอง ไปทำงานที่อิสราเอลได้ไหมไปได้นะครับ แต่คุณควรจะไปแจ้งกรมการจัดหางานเพื่อให้หน่วยงานกรมการจัดหางานตรวจสอบพื้นที่การทำงานตามสัญญาจ้างที่คุณได้รับก่อนเพราะหากเป็นพื้นที่เสี่ยงไม่แนะนำให้ไปทำงานนะครับก็จะเหมือนรายนี้แหละเพราะว่ากลายเป็นว่าเราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ชะลอการเดินทางยังสามารถไปแจ้งการเดินทางได้อยู่ทุกคนที่ได้รับวีซ่าสัญญาจ้างนะครับไปที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ คุณสามารถไปทำงานได้แบบถูกต้องตามกฎหมายเจ้าหน้าที่เขาจะได้ช่วยดูในพื้นที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ และล่าสุดทางสถานทูตได้แจ้งเขตปิดทหารเพิ่มเติมอีกห้าแห่งในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลติดกับชายแดนเลบานอนได้แก่ชาลิตโซเมลาสตูลาเนตูยาแล้วก็เอเวนเมนาเคมนะครับห้าแห่งด้วยกัน รวมแล้วทั้งหมดตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสิบหกแห่งนะครับที่เขาประกาศเป็นเขตพื้นที่ปิดทหารเขตนี้จะห้ามทำงานหรือพักอาศัยโดยเด็ดขาดสถานเอกอัครราชทูตจึงขอแจ้งว่าหากมีพี่น้องแรงงานไทยที่ยังอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวขอให้ย้ายออกทันทีโดยสามารถติดต่อสถานเอกอัครราชทูตเพื่อขอรับความช่วยเหลือในการย้ายออกพื้นที่ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง โทรไปได้เลยนะครับตามรูปนี้เลยรับรองว่ารอบนี้รับแน่นอนเนื่องจากมันเกิดเรื่องแล้วนะครับจากประเด็นที่ว่าบางคนบอกว่าโทรไปไม่เห็นมีใครรับเลยรอบนี้การันตีว่ารับแน่นอนนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับมันเป็นกระแสร้อนๆแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเขาจับส่งกลับประเทศนะครับเดี๋ยวเขาหางานในพื้นที่ใหม่ให้นะครับดูแลความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักก่อนอย่าไปเชื่อล่ามมากนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ อยากจะให้ฟังช่อง Lungnoi สักนิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ช่อง Lungnoi พูดหลายครั้งแล้วว่าแรงงาน T สอง ไม่ใช่แรงงานผิดกฎหมายนะ แรงงาน T สอง เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมาย สามารถไปแจ้งเดินทางด้วยตัวเองได้ตามปกติเลยนะครับ ตราบใดที่ยังไม่มีคำสั่งชะลอการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล ทุกคนสามารถไปแจ้งการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลได้ และคนที่รอคิวสัมภาษณ์รอบินนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เท่าที่ดูกระแสข่าวตอนนี้นะครับ ก็พูดในลักษณะที่ว่าคนที่เสียชีวิตนะครับ เดินทางไปทำงานในพื้นที่ที่มันเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นโซนสีเขียวที่ทางกรมเขา ให้ไปทำงาน ถ้าไปโซนพื้นที่สีเขียวแล้วไปเสียชีวิต อันนั้นมีแนวโน้มจะชะลอสูงนะครับ แต่อันนี้อยู่ในพื้นที่ที่มันอันตรายอยู่แล้ว แล้วก็การเดินทางไปทำงานก็ไปทำแบบผิดกฎหมายนะครับ ไม่ได้แจ้งผ่านกรม โอกาสที่จะชะลอการเดินทางก็น่าจะน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามข่าวสารภายในอาทิตย์หน้าอีกทีนะครับ ว่าหลังจากที่หยุดยาวสามวันแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาในเรื่องการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลอย่างไร ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ